สวัสดีครับรองศาสตราจารย์ทันตแพทย์ภาณุภัทรภูมิภัทราคมนะครับหรือเรียกสั้นๆว่าหมอโอก็ได้ครับเป็นทันตแพทย์เฉพาะทางสาขารักษาคลองรากฟันครับ อย่างที่บอกไปข้างต้นเนอะถ้าสมมติว่าเราทิ้งเอาไว้เป็นระยะเวลานานๆเนี่ยมันก็มีโอกาสที่เราจะสูญเสียฟันไปได้นะครับทีนี้ทำยังไงดีถ้าสมมติเราเกิดอุบัติเหตุหรือมีฟันผุที่เข้าไปในโพรงประสาทฟันหรือเส้นประสาทฟันแล้วนะครับสิ่งที่เราควรมาเลยก็คือรีบมาพบทันตแพทย์นะครับในเวลาที่เราเริ่มมีอาการนะครับเมื่อมีอาการปุ๊บรีบมาตรวจเราจะได้รู้ว่าเราเป็นอะไรนะครับทีนี้ถ้าสมมติว่าเราพบว่ามันมีการติดเชื้อเข้าไปในโพรงประสาทฟันหรือเส้นประสาทฟันนะครับเราก็จะมีวิธีการรักษาก็คือการรักษาคลองรากฟันนะครับการรักษาคลองรากฟันทำยังไงดีนะครับอันดับที่1เราต้องกำจัดเชื้อที่อยู่ในบริเวณของชั้นเคลือบฟันแล้วก็ชั้นเนื้อฟันออกให้หมดก่อนนะฮะเช่นมีฟันผุเราก็ต้องกรอหรือเอาฟันผุออกให้หมดเหลือเฉพาะเนื้อฟันที่สะอาดเอาไว้นะครับอันดับที่2คือเราก็จะเข้าไปในบริเวณที่มันมีเส้นประสาทฟันมีคลองรากฟันของเราอยู่นะฮะทำการกำจัดนะครับเนื้อเยื่อที่มีการอักเสบการตายนะครับออกให้หมดเลยด้วยการใช้เครื่องมือในการเข้าไปทำความสะอาดหรือถูตะไบนะครับในคลองรากฟันจนกระทั่งบริเวณตรงนี้เกิดความสะอาดมากขึ้นนะครับหลังจากนั้นก็มีการใส่ยาเอาไว้นะครับเพื่อเป็นยาฆ่าเชื้อในการที่จะกำจัดเชื้อทั้งหมดที่อยู่ในคลองรากฟันนะครับเมื่อครบกำหนดระยะเวลาเช่น1อาทิตย์2อาทิตย์หรือในบางกรณีที่มีการติดเชื้อมากก็อาจจะต้องใส่ยาในคลองรากฟันเป็นหลักเดือนก็มีเหมือนกันนะครับก็ค่อยนัดคนไข้กลับมาหลังจากที่คนไข้มีอาการที่ดีขึ้นแล้วหายปวดหายเจ็บไม่มีหนองแล้วนะฮะภายในคลองรากฟันแห้งก็จะทำกระบวนการสุดท้ายของการรักษาคลองรากฟันก็คือการอุดเข้าไปในคลองรากฟันนะฮะทีนี้เนี่ยการรักษาคลองรากฟันอาจจะยังไม่จบแค่นี้เนื่องจากว่าอะไรเอ่ยเนื่องจากว่าในกรณีที่มีฟันผุลึกเข้าไปในชั้นที่มีเส้นประสาทฟันตรงนี้แปลว่าฟันผุของเราต้องมีขนาดใหญ่ นะฮะแล้วก็ลึกมากๆนะครับดังนั้นเนี่ยเนื้อฟันเนี่ยก็อาจจะเหลือไม่เพียงพอในการใช้งานนะฮะในหลายๆกรณีเนี่ยหลังจากรักษาคลองรากฟันเสร็จเรียบร้อยปุ๊บก็อาจจะจำเป็นที่จะต้องทำการบูรณะใหม่ด้วยการทำเดือยฟันและครอบฟันนะฮะโดยขั้นตอนก็คือเราจะทำการรื้อวัสดุอุดในคลองรากฟันออกบางส่วนนะครับแล้วก็ใส่เดือยนะครับเข้าไปในคลองรากฟันของเราก็เปรียบเทียบง่ายๆเลยก็คือเหมือนเวลาเราปลูกบ้านแล้วเราก็ต้องใส่เสาเข็มนั่นเองนะครับหลังจากนั้นบริเวณด้านบนทั้งหมดของตัวฟันของเราก็จะต้องทำการใส่ครอบฟันลงไปนะครอบฟันก็คือเหมือนการสร้างบ้านแล้วมีหลังคาลงไปนะครับเท่านี้นะครับก็จะมีวัสดุที่คงทนแข็งแรงแล้วก็มีความแข็งแรงมากเพียงพอที่จะใช้งานได้ในอนาคตภายหลังจากที่รักษาคลองรากฟันเสร็จเรียบร้อยแล้วนั่นเอง แล้วอย่าลืมมาตรวจสุขภาพฟันของทุกท่านทุกๆ 6 เดือนด้วยนะครับ พบกันได้ที่คลินิกทันตกรรม Sivalee ขอบคุณนะครับ